อาการซึมเศร้าดีขึ้นได้ด้วยโปรแกรม Feel Great ไปฟังน้องฟักแฟงค่ะ
ฟักแฟงค่ะมีอาการซึมเศร้าเนื่องจากว่าแมวที่รักมากๆค่ะป่วยแล้วก็มีค่าใช้จ่ายเยอะแล้วเราอ่ะต้องให้ยาทุกวันอยู่กับน้องตื่นเช้าหกโมงให้ยากว่าจะได้นอนทีตีหนึ่งตีสองแล้วมันก็วนลูปอย่างนั้นเพราะว่าทำงาน work from home ค่ะไม่ได้ออกไปไหนไม่ได้คุยกับใครนานวันไปสภาพจิตใจเรามันก็เริ่มดาวลงเรื่อยๆเนาะตื่นมาไม่อยากจะทำอะไรหมดแรงเพลียไปหมดเลยไม่มีแรงจะทำอะไรรู้สึกง่วงทั้งวันก็ลองทำแบบทดสอบของกรมสุขภาพจิตค่ะก็พบว่าเป็นซึมเศร้าระยะอ่อนๆตอนนั้นมีพี่แนะนำโปรแกรม Feel Great ให้รู้จักค่ะตอนแรกก็ไม่ได้สนใจเพราะคิดว่ามันไม่น่าจะช่วยอะไรได้ซึมเศร้ามันน่าจะเป็นที่สภาพแวดล้อมที่เราอยู่ด้วยแล้วก็สภาพจิตใจเราเองครั้งแรกที่ได้ลองอะค่ะก็รู้สึกเลยว่าชีวิตมันสดใสขึ้นมันมีสมาธิขึ้นมันรู้สึกมีแรงที่จะทำอะไรมันไม่ง่วงเลยทั้งวันอยากให้ทุกคนที่เป็นซึมเศร้าอยู่ได้ลองนะคะถ้าเกิดสนใจอะติดต่อพี่อุ๋ยได้เลยค่ะ
ถ้าสนใจโปรแกรม Feel Great ติดต่ออุ๋ยนะคะ ไปที่ไบโอเลยค่ะ